บรรยากาศสีเขียวแมกไม้ธรรมชาติติดริมทะเล เดี๋ยวผมจะบอกท่านว่าผมอยู่ที่ไหน แต่ตอนนี้ผมสวัสดีพี่เขาก่อนครับ
สวัสดีครับ
ย้ำนะ พี่เขาเป็นอบต.ซึ่งวันนี้เรานัดกันอีกแล้ว
ใช่ครับ ครับ
พี่เขาครับเราอยู่ที่วัดอะไรครับ
วัดสว่างอารมณ์ครับ หรือวัดปากอ่าวบางเฮียครับคลองด่านครับผม
ท่านไม่ต้องตกใจ คราวที่แล้วที่เรานำเสนอไป
ครับ
คือพื้นที่บริเวณด้านล่างแต่เราสัญญาไว้ไงบอกพี่เขาเดี๋ยวรอบหน้าเรามาทำอีกได้ไหมเราพามาดูจุดสูงสุดย้ำผมไม่ได้อยู่วัดหงทองไอ้วัดที่มันมีทางกระจกให้เดินน่ะ
ใช่ครับ ได้ครับ ครับ
แล้วก็มีตึกสูงๆ
ครับ
แต่วันนี้เราอยู่ที่บางบ่อณวัดสว่างอารมณ์จุดที่สูงที่สุดของย่านนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ จะเห็นหมดครับ
นั่นน่ะตึกสูงๆของวัดหงทอง
ครับ
อยู่ลิบๆนู่นเลย พี่เขาเชิญทางนี้ครับ
<laughs> ครับผม
พี่เขา
อันนั้นจะเป็นฝั่งทางชลบุรีแล้วครับ เห็นเกาะ
เกาะสีชังมาอยู่ไหนครับ
เกาะสีชังผมว่าน่าจะอยู่ช่วงนู้นนะครับ
โอ้โห ท่านที่ท่านเห็นอยู่
ครับ
ผมไม่ใช่ผมไม่ได้ใช้ฉากสีเขียว green screen ไม่ใช่นะผมไม่ได้ใช้
<laughs>
ซี จี นะ
ครับ
Amazing สว่างอารมณ์บางบ่อ
ครับ
โอ้โหแล้วยิ่งตรงนั้นนะ
อันนั้นจะเป็นปากอ่าวแล้วครับ
ปากอ่าวไทย
ใช่ครับ สุดอ่าวไทยครับ
พี่ เชื่อไหมผมอยู่บนนี้ได้ทั้งวันนะถ้ามันแดดไม่ร้อนนะ
<laughs> ครับ แล้วข้างบนเนี่ยจะเห็นวิวหมดครับ ธรรมชาติดีครับ
โอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบ โอ้โหพี่ถ้าวัดอยู่ติดริมถนนนะเพราะว่าวัดแตก
อ่าครับผม
และผมเชื่อว่ามีอีกมากมายมหาศาลท่านผู้ชมที่ยังไม่รู้
ใช่ครับ เพราะวัดจะอยู่ข้างในมากครับ คนจะไม่ค่อยรู้กันครับ
นะครับที่นี่ที่จอดรถมากมายมหาศาลมาดูตำนานของหลวงปู่ปานกัน
ครับ ใช่ครับ
ว่ามีอะไรเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่จะคอยอธิบายหรือถ้ามาเจอพี่เขาให้พี่เขาอธิบายเลยครับพี่เขาอธิบายนะครับพวกนี้คือต้นอะไรเอ่ย
ได้ครับ เป็นต้นแสมต้นกงกลางครับ
อืม
ครับ ถ้าอยู่ด้านในนี้ก็จะมีกุฏพระอยู่ข้างในนะครับ
อ๋อเป็นเขตสังฆาวาส
ใช่ครับ
ได้ผมได้ข่าวบังเอิญผมเลี้ยงกระรอกอยู่สิบห้าตัวเอฟซี
ข้างในมีกระรอกครับ
เอฟ ซี ติดตามผมอยู่รู้อยู่แต่ทางเราก็มีกระรอกเหมือนกัน
<laughs> ใช่ครับกระรอกป่า
หลวงพี่อะไรเลี้ยงไว้อยู่นะครับ
หลวงพี่อาร์ตครับ
หลวงพี่อาร์ตครับดูอยู่หรือเปล่า ผมอ่ะเป็นคนเลี้ยงกระรอกสุดหัวใจรักมากอยากเห็นหลวงพี่อาร์ตให้เพราะได้ข่าวว่าโอ้โหเลี้ยงจนตัวจำม่ำกันเลยนะ
<laughs> ใช่ครับเขาเรียกได้อะครับ
หลวงพี่อาร์ตเรียกได้เลยอ่ะเอาดิ
ครับ
หลวงพี่อาร์ตครับ
พอเรียกมาปุ๊บมันก็วิ่งลงมากินผลไม้ครับ
หลวงพี่อาร์ต ผมขออนุญาตได้ไหมเดี๋ยวนะถ้าเป็นบุญผมนะคงได้เห็นหลวงพี่อาร์ตได้เลี้ยงกระรอกดูนะฮะ พี่วันนี้มันอาจจะยังไม่สว่างเต็มร้อยแต่วันนี้ก็
ครับ ครับ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพราะเราเห็นทิวภูเขาริมริมนู้นเลยอะ
ครับ อ่า เห็นหมดครับ ถ้าจังหวะไม่มีหมอกเราจะเห็นชัดกว่านี้ครับ
ยิ่งยิ่งถ้าเกิดฝนตกเมื่อคืนอะโอ้โห
ครับ
ผมรู้เลยฟ้ามันจะใส
ใช่ครับ
พี่พี่เขาใครเป็นคนคิดอะว่า ให้สร้างจุดแบบนี้มันจุดชมวิวชัดๆนะเนี่ย
หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสครับหรือว่าพระครูสถิตครับหรือว่าหลวงพ่อดำรงเรียกกันง่ายๆครับ
อ๋อ
ครับ
ท่านสมภารอกรูปปัจจุบันเรา
ใช่ครับ
อ๋อทรงดำริให้สร้างตรงจุดนี้ขึ้นมา
ใช่ครับแล้วท่านเป็นนักพัฒนาวัดครับท่านพัฒนามาหมดครับสมัยก่อนจะเป็นดินลูกรังแดงๆอะไรเงี้ยครับท่านเป็นคนทำหมดครับ
อ๋อ อ๋อเนี่ยมันก็จะเห็นพระอุโบสถหลังเก่าด้วย
ใช่ครับ
นะฮะเอ้าเราอยู่สูงขนาดนี้ถ้าคนเฒ่าคนแก่ใครจะเดินขึ้นมายังไงบางคนเป็นเกาจะเดินขึ้นมายังไงมันอยู่สูงนะพี่
อ๋อ มีลิฟต์ครับผม
มีลิฟต์
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันวัดสว่างอารมณ์มีลิฟต์จริงๆไม่ได้มโนมาเดี๋ยวตามพี่เขาไปดีกว่าครับ
มีลิฟต์ครับ <laughs> ครับ อ้าวเชิญครับผม
โอ้จุดตรงนี้สวยมากเลยพี่เขาเนอะ
ครับเนี่ยถ่ายไปจะเห็นพวกโบสถ์เห็นอะไรหมดครับ
โอ้โหแบบ
ลานจอดรถก็ฟ้างครับจอดที่โรงเรียนได้อีกครับ
คือ ตรงนั้นก็เป็นโรงเรียนของวัดเหมือนกัน
ใช่ครับโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์
นะครับ แล้วดูทำแล้วนี่ผมย้ำนะครับไม่ใช่ว่าโทรมาหาพี่เขาทำความสะอาดด้วยไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ครับ
มันสะอาดแบบนี้จริงๆ
สะอาดอยู่แล้วครับ เนี่ยไม้ฝาดก็มีครับพระเขาขึ้นมาทำกันครับ
ไม่ได้จัดฉากผมสาบานได้ใช่ไหมโอ้โห แล้วต้นกงกลางอะไรเต็มเลยนะพี่เนาะ
ครับ ที่นี่จะเป็นวัดที่สงบครับถ้าใครชอบปฏิบัติแต่ที่เนี่ยผมแนะนำเลยครับดีมากครับ
อืม พี่เขาครับแล้วตรงจุดนี้คืออะไรเอ่ยห้องอะไรพี่เขา
ครับผม ตรงจุดนี้จะเป็นห้องสำหรับห้องพักพวกพระอาจารย์ที่มาสอนหนังสือหรือว่าพระธรรมทูตที่มาจากต่างประเทศจะมีห้องพักให้ครับ
ผมได้ข่าวว่าวัดเรามีสอนบาลีด้วยเหรอ
มีครับคือตอนนี้ก็มีพระเรียนกันอยู่ครับจะไปสอบสอบไอ้พวกประโยค
อ๋อ ครับต่างๆอ่ะ
อ่าใช่ครับ
อ๋อวัดเราได้ข่าวมีปริญญาธรรมเก้าประโยคด้วย
ใช่ครับพระมหาเจนณรงค์ครับ
ตอนนี้สอนอยู่ที่วัด
จบ สอนอยู่ที่วัดโมลีในกรุงเทพครับ
ธรรมดาที่ไหนเราวัดนี้และอีกอย่างหนึ่งท่านสามารถสวดพระปาติโมกข์ได้
ครับ ปาฏิโมกข์ ใช่ครับ
คนที่ได้ปริญญาเก้าแล้วท่องปฏิมาปาติโมกข์ได้ด้วยหายาก
ปาฏิโมกข์ ใช่ครับ
เพราะปกติไม่ปาติโมกข์อย่างเดียวก็ปริญญาเก้าอย่างเดียว
ใช่ครับแต่นี่ได้สองอย่างครับเก่งมากครับ
ทุก สาธุวัดสว่างอารมณ์ อันนี้ก็คือห้องของพระธรรมทูตทั้งหลาย
<laughs> ใช่ครับหรือว่าพระที่มามาสอนนะครับก็จะมาพักอยู่ที่นี่ครับ
อ๋อ อ๋อ
ส่วนข้างล่างถ้าเป็นชั้นหนึ่งก็จะเป็นพวกมาบวชชีพราหมณ์จะอยู่ชั้นหนึ่งครับ
อ๋อ อ๋อแยกกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะแล้วลิฟต์แล้วลิฟต์อยู่ตรงไหนพี่
อ่าลิฟต์นะครับอ่าทางนี้เลยครับผม
อุ้ยพี่แต่มันสะอาดนะพี่เขา
ครับ
อ๋อนี่ไงแล้วมาถึง อ๋อมีประตูกันสองชั้น
ใช่ครับเนี่ยเราก็ผลักเข้าไปได้เลยครับ
อ๋อนี่
อ่าเชิญครับ
อ๋อนี่ครับผลักเข้าไปนะครับเขาเขียนว่าผลักแล้วใครดึงผมตบหัวทิ่มเลยบอกก่อนผลัก
ครับผม <laughs>
นะครับแล้วก็ปิดนะเสร็จแล้วนี่อย่าลืมกรุณาชิดด้านในน้ำหนักไม่เกินสี่ร้อยกิโลนะครับแล้วก็
ครับ ครับ อ่าแล้วเรากดชั้นหนึ่ง
กดตึ้ง
ครับ
เฮ้ย เสียงอะไรอะพี่เขา
เสียงเพลงครับมีเสียง ระนงระนาดให้ฟังครับตอนขึ้นลงอะไรจะมีหมดครับ
อ๋อ เอาดิเอาดิเอาดิ นี่มันวัดต้นแบบชัดๆนะเนี่ย
<laughs>
เออ อันนี้ก็คือส่วนของชั้นสองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อที่ข้างหน้านั่นคือรูปปั้นของอะไรนะครับ
หลวงปู่ปานครับ
เอาของหลวงปู่ปานเรา
ครับแต่ว่ายังยังทำไม่เสร็จครับถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินชมครับ
อ๋อเดี๋ยว ขออนุญาตอีกรอบหนึ่งนะเป็นรอบที่สามเลย
ได้ครับ ได้ครับผม
ผมพี่เขาบอกมึงก็มาป่วนกูสองรอบแล้วเนี่ยแต่ผมสนิทกันขอบพระคุณพี่เขามากๆนะครับนะ
<laughs> ครับ
พี่เขาเป็นอบตอยู่ที่ไหนครับพี่เขา
อยู่คลองด่านครับสมุทรปราการครับ
พี่เขาเข้าใจดีอ่ะ ข้อมูลแน่นปึก และผมย้ำผมชอบที่นี่คือเขาไม่พุทธพาณิชย์
<laughs> ใช่ครับที่นี่ไม่
เชื่อไหมครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มวลสารเทพๆผมพูดไปแล้วจะตกใจใช่ครับสิบบาท
ที่นี่ไม่เน้นครับ <laughs>
สุดติ่ง อ๋อนี่ไงจะมีพวกหลวงพ่อหลวงพี่มาช่วยทำความสะอาด
ใช่ ครับอ่าเราถึงแล้วครับ
ก็อ๋อ โอเคครับเชิญครับครับ
ครับผม
นี่แล้วเขาก็จะมีประตูปิดไว้สองชั้นเห็นไหม
ใช่ครับ
โอเค
ปลอดภัยครับ
ไอ้ตรงส่วนด้านล่างของเนี่ยครับเราจะใช้เป็นพื้นที่ทำอะไรครับ
อันนี้จะเรียนเป็นที่เรียนสำหรับพระครับอันนี้คือพระอาจารย์ที่เป็นคนสอนนะครับ
ครับนมัสการครับผม
ครับ อันนี้พระอาจารย์วีระครับมาจากอเมริกาครับผม
ครับ ครับผม
<laughs> เป็นพระธรรมทูตอยู่ครับ
สุดยอดวัดเรา
ครับก็คือถ้าพระองค์ไหนอยากจะเรียนอย่างนี้ครับก็จะมีพระอาจารย์คอยสอนให้ครับไปสอบ
อืม
วันนี้ไม่ได้สอบ
วันนี้พระอาจารย์ไปหาหมอมาครับ
อ๋อ
ป่วยอยู่วัดจุฬา
อาจารย์ครับสิบข้อนี้คืออะไรเหรอครับ
อ๋อเป็นเป็นอันนี้ยัง อันนี้เขาเรียกว่าเป็นวิชา วินัยพระวินัย
อย่าลืมนะครับสี่ข้อหลักอย่าปฏิบัติคือปาราชิกยันข้อสิบภิกษุซื้อจีวรใช้เองต้องอาบัติอะไรเป็นการสอน
<laughs> ใช่ครับ
ผมถือว่าโอเคมากเลย
แล้วลองดูแผนดูภาพดูอะไรได้นะครับอันนี้ยังไม่ไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนผม
เป็นภาพวาดนะครับ
นี่คือยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ย้ำ
ใช่ครับ
คือมันเหมือนท้องฟ้านะพี่เขา
ใช่ครับเป็นภาพวาดหมดครับ
และดูนาฬิกานู่น
ครับ
ปกติเราจะเห็นแบบดิจิตอลแบบตัวเลขแต่นี่ดิจิตอลแบบเข็ม
ครับ ครับ
เขียนสวยสวย
เอาดิแล้วส่วนอันนี้เห็นไหมท่านเห็นภาพไหมครับ
อันนี้สำหรับห้องคนที่บวชชีพราหมณ์ครับ
เราแยกเรียบร้อยอย่างที่พี่เขาบอกข้างบนใช่ไหม
ใช่ครับ ครับแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยดูได้นะครับห้องน้ำสะอาดนะครับ
โอ้โห
ห้องน้ำหญิงจะอยู่ด้านนี้ครับห้องน้ำชาย
อ๋อแยกไปเรียบร้อย
ครับ
ใครวาดเนี่ยทำไมวาดคือเหมือนอยู่ทะเลอ่ะพี่เขา
ใช่ครับเหมือนมากครับเนี่ยแล้วก็ท้องฟงท้องฟ้าอะไรนกนกอะไรมีหมดครับเนี่ยครับ
วันไหนเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์สะกิดผมมานะพี่เขานะ
ได้ครับผม
โอ้โห
โยมทำจะเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะโยมต้องมาช่วย
<laughs>
เออพี่เขาผมถามนิดนึง
ครับ
ใครที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญเนี่ยเดี๋ยวพี่เขาบอกเลขบัญชีทางวัดได้ใช่ไหม
ได้ครับเดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนู้นได้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยว เอาเดี๋ยวไปถ่ายตอนนู้นนะโอเคครับอ่ะต่อไปเราจะไปตรงไหนดีพี่เขา
ได้ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะแนะนำลอดใต้โบสถ์นะครับ
หืมลอดใต้โบสถ์
มีลอดใต้โบสถ์ปิดทองลูกนิมิตครับ
คราวที่แล้วมาผมลอดใต้เสือ
ครับ
แต่รอบนี้
มาลอดใต้โบสถ์ครับ
ตามพี่เขาไปตามไปกัน
อ่าเชิญเลยครับ
เอาสิวัดสว่างอารมณ์เรานี่ไม่ธรรมดาเอาสิเอาสิ เจ้าลูกชิ้นไปไหนลูกชิ้นเจ้าลูกชิ้น
<laughs>
เจ้าลูกชิ้นเจ้าถิ่นอย่าลืมนะครับ เจ้าชิ้นลูกชิ้นเป็นหมาที่มันไม่กัดแต่อย่าไปลูบหัวมัน
อ่าเพราะมันจะห่วงอ่าใช่ครับ
มันจะหวงหัว เพราะฉะนั้นนะเล่นถ้ามันมานะครับมันเลียอะไรปล่อยมันมันไม่กัดมันสุภาพแต่อย่าไปเล่นหัวมันคือจุดอ่อนที่เขาบอกอยู่
ครับ ใช่ครับ
มันจะหวงหัวมัน นี่ไงแต่มีคนก็จะมานั่งเล่นที่สวนหย่อมนะพี่เขานะ
ใช่ครับ
แมงปอเยอะมากอ่ะเนี่ยดูสิ
<laughs> เริ่มจะน่าจะเริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วครับ
เนี่ยคือความเป็นธรรมชาติผมจะเข้าหน้าหนาวแมงปออ๋อ
ครับ อ้าวแม่สวัสดีครับผม
แม่สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
เห็นไหมเนี่ยสวนหย่อมเด็กมานั่งอ่านั่นใช่เจ้าลูกชิ้นป่ะครับ
อันนี้เป็นในพุครับอีกตัวหนึ่งครับ
อ๋อไม่ใช่ น้ำพุ
ครับ
เอาสิน้ำพุ
เขาจะมีสองตัวครับ
ลูกชิ้นกับน้ำพุ
ครับ
นี่นะครับที่คราวที่แล้วที่มาทำกับพี่เขาก็คือศาลาแม่ย่าก็จะมีท้าวเวส
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็พระอุปคุต
ครับ
นะครับแล้วก็มีพระองค์พระพรหมแล้วก็พระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากที่
อินเดียครับ
อินเดีย
ครับอันนี้เราจะถ่าย
แล้วก็ อ๋อนี่ด้วย
ไอ้บัญชีก่อนไหมครับ
เอามาบัญชีก่อนดีกว่ามา
ครับถ้าเผื่อญาติโยมคนไหนมาวัดไม่ได้ไม่สะดวกก็สามารถโอนห้าบาทสิบบาทได้ครับไม่จำเป็นต้องโอนเยอะนะครับ
พี่เขาผมถามนิดนึงบางคนอยากร่วมทำบุญแต่มีบาทเดียวได้ไหม
ได้ครับบาทหนึ่งก็ได้ครับที่นี่ครับ
อนุโมทนาสาธุสลึงหนึ่งมันโอนไม่ได้มันได้ขั้นต่ำแต่
ครับ ใช่ครับ
มีมากให้มากมีน้อยให้น้อยไม่มีด้วยหัวใจ
ครับ อ่าเนี่ยครับผม
อ่ะเดี๋ยวซูมตรงนี้นานๆก่อนนานๆเลย ย้ำนะครับนี่คือบัญชีวัดสว่างอารมณ์โดยตรง
วัดสว่างอารมณ์ ใช่ครับ
ธนาคารออมสินนะ
ครับ
ไม่ได้เข้าบัญชีคนอื่นแน่นอนย้ำวัดสว่างอารมณ์
ครับ เข้าวัดสว่างเลยครับ
สุดยอด
<laughs>
นะฮะและย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ คือที่นี่เรามีเสือ
ใช่ครับ
ปลุกเสกมวลสารดีมากแค่สิบบาทผมว่าถูกที่สุดในประเทศไทยอะ
ใช่ครับ <laughs> ครับ
และมวลสารเทพเทพ
ใช่ครับ
นะครับและอีกองค์หนึ่งที่ผมเช่าไปแล้วของจริงอันนี้ผมย้ำว่าผมเช่าไปแล้วนะ
เสือไม้โบสถ์
ขออีกทีหนึ่งเสืออะไรนะครับ
เสือไม้โบสถ์ครับ
อันเนี้ยห้าร้อยบาทซึ่งทำจาก
ครับ ไม้โบสถ์เก่าครับ
จากเสาอุโบสถอุโบสถเก่าของหลวงพ่อปานย้ำว่า
ใช่ครับ
เป็นชิ้นเดียวแกะสลักออกมาเลยอันนี้ผมไม่ได้มาโปรโมทนะผมบอกว่าผมเช่าไปแล้ว
ครับ ครับ
มันเย็นและสว่างมาก
ครับ
อันนี้เรื่องจริง
พุทธคุณดีครับ
ผมไม่ได้โปรโมทนะผมแค่มาบอกว่าผมเช่าไปแล้วและของดี
<laughs> ครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวเราเดินไปทางนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมอย่าลืมนะครับที่เนี่ยจะดีอย่างหนึ่งคือคุณไม่ต้องเตรียมบทสวด
ครับ ครับ
เขาบอกบทสวดไว้ทุกจุด
อ่าใช่ครับ
ธูปกี่ดอกที่นี่มีบอกหมดและนี่คือวัดสว่างอารมณ์
ครับ
และเมื่อถึงวันคืน
เอาตรงนี้อีกรอบดีกว่าพี่คราวที่แล้วไอ้ตรงนี้คือจุดอะไรครับพี่เขาครับ
ได้ครับ จุดเขียนใบประจำวันเกิดครับ
อ่ะอย่าง CHANAVEE เกิดวันอังคารอ่ะวันอังคารผมก็จะรู้อ่านนี้ไง
วันอังคารก็เราก็ต้องมาเขียนใบนี้ครับ
อ่า
อ่าพี่เขียนได้เลยพี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวให้ตากล้องดูก่อน คือมาถึงปุ๊บเราก็จะเขียนตรงนี้
ใช่ครับ
อ้าวแล้วไอ้เบอร์ไลน์กับเบอร์มือถือ ไอ ดี ไลน์มันไว้สำหรับทำอะไรพี่เขา
ถ้าตอนสี่โมงเย็นน่ะที่วัดจะทำวัดเย็นพอทำวัดเย็นก็จะนำใบเนี่ยขึ้นมาสวดให้เราด้วยพอสวดเสร็จปุ๊บจะมีหลวงพ่อท่านโทรศัพท์ไปอวยพรให้
อ่าสมมุติว่าผมใส่เบอร์มือถือผมปุ๊บ
ครับ
หลวงพ่อพอทำวัดเสร็จปุ๊บจะโทรมาอวยพร
อวยพร ครับว่าวันนี้โยมได้มาลอดโบสถ์ที่วัดสว่างอารมณ์ขอให้โยมพบแต่ความโชคดีความสุขความเจริญอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อนุโมทนาสดแล้ว ไอ ดี ไลน์
ถ้า ไอ ดีไลน์
เราก็เขียนไอ ดี เราเข้าไป
ใช่ครับ
แล้วพอหลวงพ่อทำวัดเสร็จ
ครับ
ก็จะมีข้อความสะกิดไปทางไลน์
ใช่ครับเฉพาะไอ้ถ้าเป็น ไอ ดี ไลน์จะเป็นวันเกิดนะครับถ้าตรงกับวันเกิดก็จะมีข้อความเข้าไปหา
ฮะ อ๋อ ตรง ไอ ดี ไลน์พอสมมติผมเกิดวันสุนทรภู่ยี่สิบหกมิถุนา
อ่าครับ
วัดสว่างอารมณ์ปุ๊บ Happy Birthday เรา
ใช่ครับ
ที่เดียวในประเทศไทย
ครับ
สุดยอด นะแล้วพอเราเขียนตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับพี่พี่ครับไปตรงไหนต่อพี่
<laughs> อ่าครับ เราก็จะหยิบธูปเทียนดอกไม้อ่าแต่อันนี้ผมแค่หยิบทองมาเฉยๆครับจะให้พี่ได้แปะลูกนิมิตครับได้มีโอกาส
เทียนธูปอะไรได้เลย อ่าครับ โอ้ครับ ไปตรงไหนต่อครับ
อ่าทางนี้เลยครับผม
อ่า เปิดและปิดด้วยนะทุกที่นะครับถอดรองเท้าได้ถอดเพราะเขาสะอาดเชื่อผม
<laughs> อ่ารองเท้าเนี่ยเราถอดตรงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงลอดใต้โบสถ์
อ่าครับ ตรงนี้ก็จะมีพระประจำวันเกิดพร้อมชื่อปางต่างๆ
ครับ
อย่างผมเนี่ยปางอภัสยาตเนี่ยอ่านะวันอังคาร อันนี้คือพระอุโบสถเรา
ครับอ่าอันเนี้ยครับลงลอดใต้โบสถ์ครับสิ่งอัปมงคล
อ่าสมมติผมถือใบมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ สิ่งอัปมงคลสิ่งอะไรก็จะหลุดออกหมดครับ
อ๋อ
ก่อนลงเราเคาะกระดิ่งก่อนได้ครับ
อ๋อ ขอกระดิ่งเลย
อ่า
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคอุ้ย
อ่า
อุ้ยเดี๋ยวก่อน
นี่คือลูกนิมิตแล้วครับ ครับอันนี้คือภาพ พระครูที่ว่าตอนที่ดีดโบสถ์ครับ แล้วก็จะมีที่ให้โยนเหรียญ
อ๋อ
อ่าพี่ปิดทองก่อนครับ
ครับปิดตรงไหนครับ
นี่ครับผม
อ๋อปิดทองลูกนิมิตเลย
ครับผม เราได้มีโอกาสปิดทองลูกนิมิตลอดใต้โบสถ์จะเป็นสิริมงคลอยู่แล้วครับ
สุดยอด
เนี่ยถังขยะเราก็มีครับ
เสร็จแล้วอย่าโยนทิ้งแบบนี้
<laughs> อ่าถังขยะมีครับผม
เขามีถังขยะให้นะใครทิ้งตรงนี้ผมตบหัวทิ่มนะบอกไว้ก่อน
<laughs>
คือคือตรงนี้ไอ้ใบที่เราเขียนเมื่อกี้เราก็จะมาหย่อนตรงนี้
หยอดข้างบนครับจะหยอดหน้าพระประธานครับผม
อ๋อมีข้างบน อันนี้คือเป็นกระจกใสให้เราเห็น
ว่าใบเราไม่ได้ทิ้งนะครับเดี๋ยวเรามาทำพิธีให้อีกครับ
เดี๋ยวให้ตากล้องมาตรงนี้นิดนึง เสียงเหมือนอยู่ในถ้ำมะ
<laughs>
ใครมีเหรียญ
โยนได้ครับ
คุณมีปัญญาโยนแบงก์ก็โยน
ได้ครับ
อายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารโชคลาภ อันนั้นคือภาพอะไรนะครับพี่เขาขออีกทีครับ
เป็นภาพของพระครูหรือว่าท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันตอนที่เราดีดโบสถ์นะครับ
อ๋อ
จะมีแผ่นอันนี้อยู่ครับ
เขาเขียนไว้ว่าวันอาทิตย์ที่สิบพฤษภาคมพระพุทธศักราชสองพันห้าร้อยเจ็ด
ครับ
แม่ผมเพิ่งจะเจ็ดขวบ พระอธิการสมจิต
ใช่ครับพระอาจารย์สมจิตเป็นคนสร้างขึ้นก่อนครับแล้วหลวงพ่อท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันมาดิดโบสถ์เพราะน้ำเราท่วมแบบตอนที่แล้วที่ผมให้ดู
เวมิโย นี่คือภาพหลักฐาน
ใช่ครับ
วัดนี้ดีอย่างนึงคือมีถ่ายรูปภาพไว้อะ
มีหลักฐานครับครับมีหลักฐานทุกอย่างครับ
คือมันดูแล้วมันมันขลังเลย
ครับ
และไอ้ตรงนี้เราไปตรงไหนต่อพี่
อ่าเชิญขึ้นด้านบนเลยครับผมพอเราปิดทองลูกนิมิตเสร็จอ่าเราเดินขึ้นทางนี้นะครับ
อ๋อแล้วนี่เดี๋ยว stop ตรงนี้ก่อนบางคนอาจจะไม่ present แต่ผมจะ present พี่เขา
ครับ
ทำไมจัดเรียงเป็นระเบียบจังนี่คือตรงสวนของป่าช้าปกติผมเห็นป่าช้ามันก็จะดูน่ากลัว
ใช่ครับ ครับแต่ที่นี่ไม่น่ากลัวครับ
ดูดิ
แล้วก็จะสะอาดครับพี่สังเกตดูได้
ผมไม่ได้โทรมาให้พี่เขาทำความสะอาดนะ
อันนี้คือปล่อยธรรมชาติครับเขาเพิ่งมาไหว้กันนะครับเนี่ย
นี่คือเรื่อง มันมันไม่มีความน่ากลัวคือมันดูเรียบถ้ามองผ่านๆนึกว่าเจดีย์อะ
ใช่ครับ อ่าครับแต่จริงๆแล้วไม่ไม่น่ากลัวครับที่นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะครับ
วัดนี้เป็นระบบมากสุดยอดเลยพี่ครับ
ครับ อ่าพอเราขึ้นจากโบสถ์แล้วนะครับ
ครับผม
น่ะเรามาเคาะฆ้องครับ
อันนี้คือตีได้ด้วยเหรอพี่
ได้ครับตีให้ดังๆครับเดี๋ยว
ก่อนขึ้นโบสถ์นะโยมให้ตีฆ้องดังๆให้เทวดาสาธุอ๋อดังๆเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ครับผม เนี่ยพี่ผมตี อ้าวลองดูพี่
ตีได้ใช่ไหม
<laughs> ได้ครับ
เขาบอกให้ตีดังคือตีดังๆจริงๆเลย
จริงๆครับให้เทวดาสาธุเลยครับ
ให้เทวดาสาธุ
อ่าแล้วเราก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมครับ
เสร็จ ตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ย้ำนะครับ ให้เทวดาสาธุให้ตีฆ้องดังๆนะโยม
อ่า
ป้ายไม่ใช่เพิ่งติดต้องการแบบนี้จริงๆโอ้ยสาธุสาธุสาธุ
ครับ อ่าแล้วเราเชิญขึ้นโบสถ์ครับ
วัดสว่างอารมณ์นะบางบ่อ
อ่า เดี๋ยวอันนี้ผมจะแนะนำคือเอาน้ำมนต์แต่เดี๋ยวเราเข้าโบสถ์ก่อนนะครับ
อ่าได้ครับ
เดี๋ยวผมจะกดให้ดูว่าพี่นี่ทันสมัยแบบไหน
ปกติผมเห็นศาลาด้านหน้าก็มีกดให้พรอัตโนมัติ
<laughs> ใช่ครับ อันนี้จะเป็นในโบสถ์ครับถ้าข้างบนเนี่ยจะเป็นที่สำหรับพระสวด
เราจะอยู่ด้านล่างดีกว่านะ
ใช่ครับเราจะอยู่ด้านล่างเราจะขึ้นข้างบนไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นอาสนะของพระครับ
ใช่ ไม่เหมาะสมเลยแหละ
ใช่ครับส่วนใบวันเกิดถ้าเราเขียนไว้แล้วเนี่ยเราจะขึ้นนำมาหยอดในตู้นี้นะครับ
อ๋อไอ้ใบอ๋อนี่ไง
ครับ เราก็จะมาหยอดไว้ในตู้พอสี่โมงเย็นพระขึ้นมาปุ๊บก็จะนำใบของเราออกมาสวดมนต์ให้ครับ
เวลาหย่อนก็หย่อนจากตรงนี้ใช่ไหมเขา
ใช่ครับผม
อ๋อด้านบนนี่มีรูอยู่เห็นไหมไอ้ข้างบนนี่คือเหมือนทำเหมือนจำลองลูกนิมิต
ใช่ครับ อ่าครับผม
พอหย่อนปุ๊บจะอยู่ข้างล่างเสร็จแล้วพระก็จะทำการสวดให้
ใช่ครับ ใช่ครับคือพอสี่โมงพอพระขึ้นมาเสร็จพระเขาก็จะเปิดตู้เอาใบของเรามานั่งสวดด้วยครับพอสวดเสร็จแล้วก็ จะโทรไปอวยพรให้อีกทีนึงครับ
ถ้าให้ผมดูผ่านๆมันเหมือนพุทธพาณิชย์
ครับแต่ที่นี่ไม่ได้คิดตังอะไรเลยครับ
แต่ ไม่ใช่พุทธพาณิชย์จริงๆไอ้ระบบอย่างเงี้ยเสร็จโดนโดนเก็บตังค์แน่แต่เราทำเหมือนพุทธพาณิชย์แต่ไม่ใช่พุทธพาณิชย์เลย
ครับ ครับแต่ที่นี่ไม่มีครับ ครับ เดินมาตัวเปล่าก็เข้าวัดไม่ได้ครับไม่จำเป็นครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือองค์พระประธานเราใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ตั้งแต่สมัยเก่าเลยครับแต่ผมไม่รู้ว่ายุคไหนนะครับแต่เก่ามากครับ
มาชุกสาธุครับนะองค์พระประธานภายในพระอุโบสถ
ครับ
วัดสว่างอารมณ์บางบ่อเรา
ส่วนที่พี่เห็นคือตาลปัตรอันเนี้ยคือที่ผ่านมาคือเจ้าภาพ
ทำไมมีตัวเลขอะครับพี่
เจ้าภาพบวชพระครับ
อ๋อ
บวชให้เนื่องในมรณภาพหลวงปู่ปานที่วัดจะจัดทุกปีครับทุกวันที่ยี่สิบเก้าสิงหา
ทุกๆยี่สิบเก้าสิงหาและในใบพัดเนี่ยจะมีชื่อ
ใช่ครับ ชื่อของเราใครที่เป็นเจ้าภาพแล้วก็นำเบอร์
และ ตัวเลขด้วย
ครับ
อย่างสมมติเนี่ยผมเป็นเจ้าภาพก็จะมีชื่อ CHANAVEE อาเบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะเอามาติดไว้ที่พระอุโบสถเรา
หนึ่งปีครับ
จนกว่าจะครบรอบสิงหาวันที่เท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับ ยี่สิบเก้า
อีกทีโอ้โห
แล้วถึงจะเอาออกไปใส่กรอบให้ครับ เอากลับไปบูชาที่บ้านครับ
สา
เนี่ยชื่อเราจะอยู่ในในโบสถ์ตลอดหนึ่งปีครับแล้วพระก็จะสวดอยู่แล้วในโบสถ์ทั้งเช้าทั้งเย็น
ย้ำอีกครั้งหนึ่งบางคนอาจจะไม่รู้
ครับ
หลวงปู่ปานเกี่ยวอะไรกับวัดนี้
หลวงปู่ปานนะครับที่เกี่ยวอะไรกับวัดนี้คือหลวงปู่ปานเป็นคนสร้างวัดนี้นะครับถ้าตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับจะมีหลักฐานอยู่ที่ท่านเจ้าวาดเพราะว่าเคยมีข้อถกเถียงกันแล้วแต่หลวงพ่อท่านเจ้าวาดได้เอาใบหลักฐานออกมาก็เลยเงียบกันไปครับ
ต้องเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าเราเราเป็นเหมือนวัยรุ่น
ใช่ครับ
ไอ้คำกล่าวอ้างมาใครก็จะพูดได้แต่บังเอิญเรามีหลักฐาน
ใช่ครับ หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ย
นะครับเป็นตัวอักษรชัดเจน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นพอมีอันนี้ปุ๊บคือจบแหละ
ใช่ครับไม่ต้องมานั่งเถียงกันด้วย
ย้ำอีกครั้งครับหลวงพ่อปานพระครูพิพัฒน์นิโรธกิจเป็น
อ่าเจ้าวาดที่นี่ครับ
วัดสว่างอารมณ์เรา
ใช่ครับ
ไม่ขนลุก
<laughs>
อ่านี้ตอนนี้เราไปไหนต่อครับพี่
อ่าเดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวเราจะไปชมด้านสวนหย่อมนะครับจะจำลอง
เฮ้ย เฮ้ย
จำลองมาจากเหตุการณ์ของอินเดีย
แต่ตอนนี้เราดูหน้าพระอุโบสถก่อนเกิดอะไรขึ้นพี่เขา
อ่าครับจะมีน้ำมนต์ครับผม
ฮะน้ำมนต์
ครับอันนี้เป็นขวดนะครับ
มีขวดเตรียมให้ด้วย
ใช่ครับเราเปิดขวดปุ๊บ
เปิดเขิดปุ๊บ
เห็นไหมครับ ออโต้ดีครับ
คือผมเห็นปกตินะอยากได้น้ำมนต์ขันตักกรอกอกแล้วตอกอีก
อ่าอันนี้ให้พี่ไว้เลยครับผมนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผม
อันนี้กดครับพี่ลองกดดูพี่
ไม่ไม่นะครับเดี๋ยวผม นี่ปิดให้เขาด้วยนะ นี่
<laughs>
ท่านเปิดมาปุ๊บใช่ไหม เปิดฝา
ครับ
เปิดฝาเสร็จเอานิ้วกดตรงเนี้ยขึ้น
ใช่ครับ
เดี๋ยวแต่ดูรูก่อนฮะ เสร็จแล้วก็เปิดแล้วก็ปิด
<laughs> ครับ
และที่สำคัญน่ารักมากมีแบรนด์ให้รู้ด้วยว่าเราเอามาจาก
วัดสว่าง
ใครคิด
หลวงพ่อครับ
สุดยอดสักวันผมคงได้มีบุญเจอหลวงพ่อท่านนี่คือ ที่พี่เขาให้ผมแล้วเรียบร้อยเอาอันนี้เป็นของผมแล้ว
อ่าทีนี้มาดูด้านซ้ายนี่ทางนี้นะครับ
พี่เขา
ครับ
มัน มันมันมันเขาเรียกว่าทุกจุดอะมันเก็บได้ทุกเม็ดจริงๆนะพี่นะ
ครับ อันนี้จะเป็นสวนหย่อม พระเป็นคนจัดเองนะครับเนี่ย <laughs> ไม่ครับไม่ครับพระทำเองหมดครับที่นี่ครับ
อ้าวไม่ได้จ้างคนออกแบบอะไร พระวัดสว่างอารมณ์ทำเอง
ครับอันนี้ก็เป็นหลวงพี่อาร์ตคนทำครับ
หลวงพี่อาร์ตที่เลี้ยงกระรอก
ใช่ครับ
หลวงพี่อาร์ตชมอยู่หรือเปล่าครับหลวงพี่
<laughs>
ผมขอรออนุญาตจากหลวงพี่อยู่นะอยากไปดูกระรอกข้างใน
ครับ
หลวงพี่อาร์ตทำเองเลยโอ
ทำสวยค้รับ สงสีเนี่ยทำเองหมดครับทาเองหมดครับ
อันนี้ ถ้าไปจ้างผมว่าหมดเป็นแสนไม่ใช่หลักหมื่น
<laughs> โอ้ยหมดเยอะครับ
นี่ก็คือจำลองนะครับองค์พระเจดีย์พุทธคยา
ใช่ครับอันนี้ครับ ใช่ครับ
คือเราไม่ต้องไปถึงอินเดียเนปาลนะพี่
ครับ เนี่ยจะมีหมดครับเดินได้ครับเรื่อยๆอันนี้ครับจะมีพระมหาเจดีย์พุทธคยาจะมีป้ายบอกครับ
เอาสิ นี่ไง อ่ะคือ คือคุณไม่ต้องไปเปิดมือถือ
ใช่ครับมีบอก
เราทำป้ายให้หมดสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธองค์
ครับ
อย่าบอกนะว่านี่คือกิ่งพันธุ์ต้นศรีมหาโพธิ์
อันนี้ต้นโพครับ
อ๋อ
ครับ
ผมนึกว่าได้กิ่งพันธุ์จากที่นั่นมาอีก
<laughs> ผม
อ๋อมีนางสุชาดาอีก
มีครับแล้วด้านนี้มีอีกครับ
อ๋อยังมีอีก
มีครับผม
โอ้แล้วดูนะ ป่าช้าไม่ได้น่ากลัวเลยทำสวยมาก
อันนี้ก่อนจะตรัสรู้ท่านจะอดข้าวอดอะไรอย่างนี้ครับจะผอมครับ
นี่ไง นี่เป็นปางหนึ่งของพระพุทธองค์จริงๆนะ
<laughs>
เขาเรียกปางทรมานกาย
ใช่ครับ
นะฮะแต่ผมบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นทางที่ผิดสุดโต่งเกินไป
ใช่ครับ
นี่แหละ อุ้ย
อ่าอันเนี้ยสมัยก่อนน่ะจะเดินเข้าไปถึงอุโบสถได้ แต่ทีเนี้ยคือเรากลัวกระเบื้องมันตกใส่ญาติโยมหลวงพ่อ
อืม อันตรายนะ
อันตรายครับหลวงพ่อก็เลยไม่ไม่ให้ได้เข้าไปข้างในครับ
อ๋อ
ครับเนี่ยครับอุโบสถเดิมนี้หลวงพ่อปานเป็นผู้สร้างสมเด็จพระปิยมหาราชเจ้ารัชกาลที่ห้าทรงพระราชทานวิสุงคาต
อืม
สีมาเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามกราคมพศสองสี่ห้าสองครับ
ร้อยกว่าปี
ใช่ครับแล้วบางคนมาถึงก็
ซึ่งผมบอกก่อนนะ ไอ้พระราชจันทกรของท่านนะครับอยู่ดีมามั่วนิ่มหรืออะไรนะคุกนะถูกวัดถึงกับปิดนะ
ติดคุกครับ ครับผม
แต่นี่เรามีหลักฐานทั้งหมด
มีหลักฐานทางทางวิทยาศาสตร์มีครับบางคนมาก็จะมาเคาะ
อ๋อ พี่เขา ตีทุกอันได้เลยใช่ไหม
ได้ครับยาวเลยครับ
เอาสิ
<laughs>
เอาตามผมมา บางคนมาแล้วกลัวเสียงดังแต่ไม่ใช่
อ๋อตีได้ครับ
ทุกอันเลย
ได้ทุกอันครับ
อันนี้ก็ใกล้ได้เวลาพระทำวัด
ใช่ครับ
ผมย้ำนะครับวัดนี้กิจสงฆ์ครบเป๊ะนะ
<laughs>
กิจสงฆ์ครบเป๊ะ ทำวัดเป็นเวลาและต้องมาทำ
ไม่ทำไม่ได้ครับ
ทำไมทำไม่ได้ ผมชอบวัดนี้ให้ตายเถอะ
เนี่ยพระก็ลงไปทำงานกันเองนะครับ
เฮ้ย พี่ พระธรรมคือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
<laughs> แต่อันนี้คือพระทำงานครับ
พระธรรมจริงๆเหมือนวัดโปเกตเชษฐารามพระอารามหลวงอ่ะหลวงพี่ปอเราอ่ะ นั่นก็พระธรรมนี่ก็พระธรรม ผมก็ว่าแล้วทำไมในในตรงนี้เลยเป็นคลองหรือบ่อนะครับ
เป็นบ่อครับ
มิน่าบ่อเราไม่มีขยะ
ครับ
เพราะบางทีก็มีพักตามเก็บใบไม้
ใช่ครับ ส่วนอันนี้ก็ตีได้ครับ
อ๋อนี่ไง
<laughs>
พี่เขาบอกแล้วตีได้ทุกอัน
ตีได้หมดครับ
โอ้โหเอาสิ
ครับอันนี้จะเป็นพระนอนครับ
อันนี้คือถ้าพูดง่ายๆก็คือท่านไม่ต้องไปถึงอินเดียเนปาล
ครับ
นะครับที่นี่ก็จำลองมาแล้วนะครับที่กุสินารานั่นแหละ
ใช่ครับ ใช่นะมีรูปอยู่
สถานที่ที่พระพุทธองค์ปรินิพพาน
ใช่ครับน่ะรูปภาพที่อินเดีย
นั่นนะภาพจริงเลยใช่ไหมพี่
ครับหลวงพ่อท่านถ่ายออกมาครับเอามาครับ
สุดยอด
<laughs>
เอาสิเอาเอา เหมือนเหมือนแบบเหมือนท่านไม่ต้องไปถึงอินเดียเนปาลอ่ะเราอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์
ครับ
โอ้โห และการเข้าเยี่ยมชมเนี่ยตามที่พี่พาผมไปเริ่มเมื่อกี้มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมพี่
ครับผม ครับ ไม่มีครับไม่เสียอะไรเลยครับผม
ย้ำนะครับที่ผมเริ่มรายการตั้งแต่เมื่อตะกี้
ครับ
ผมไม่ได้เสียสักบาทเลย
ไม่มีครับทางวัดไม่มีการเรียกเก็บตังค์ครับ
แต่ใครอยากจะทำบุญแล้วแต่
แล้วแต่ความศรัทธาครับ
ต่อให้มีมากให้มากมีน้อยให้น้อยไม่มีก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับมาไหว้ได้ครับ
โอ้
ถึงไม่มีตังค์สักบาทแต่ว่าอยากมาไหว้ก็เชิญได้ครับ
นะแล้วที่เนี้ยก็คือวัดสว่างอารมณ์
ครับ
นะครับในพื้นที่เขตบางบ่อเรา
ใช่ครับ
พี่เขาครับฝากวัดสว่างอารมณ์ให้ท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังหน่อยครับผม
ครับผม สวัสดีญาติโยมทุกท่านนะครับหรือว่าผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับถ้าใครอยากมาทำบุญหรือว่าจะมาชมวิวก็เชิญได้นะครับทางวัดไม่ได้จำเป็นจะต้องมีตังค์มากมายอะไรมาทำบุญนะครับมาแต่ตัวกับหัวใจก็พร้อมครับ ครับ
วัดเราเปิดปิดตั้งแต่กี่โมงนะครับ
วัดเราจะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าครับปิดประมาณทุ่มหรือถึงสองทุ่มครับผม
อ๋ออย่างนี้เลิกงานมาปุ๊บก็สามารถแวะเวียนมากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก็ได้เช่นกัน
แวะได้ครับ ได้ครับได้ครับผม
อ๋ออย่าลืมนะครับที่นี่มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากมายหรือแม้กระทั่งรอบพระอุโบสถ
ครับ
นะครับย่อจากอินเดียมาไว้ที่นี่
ใช่ครับ
จะลอดท้องเสือ
ลอดโบสถ์
ลอดพระอุโบสถ
ครับ
ทุกอย่างมากมายมหาศาลแม้แต่ขึ้นไปชมวิวชั้นบนสุด
ครับ
นะครับสามร้อยหกสิบองศา
ครับ
ฝากไปด้วยและนี่คือวัดสว่างอารมณ์บางบ่อสมุทรปราการเรานั่นเองนะครับขอบคุณพี่ครับมากๆนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
มันก็คือเป็นอะไรที่มัน Amazing สำหรับผมนะ
<laughs> ครับ
วัดแม้จะอยู่ลึกแต่ถ้าท่านมารับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ไม่ผิดหวัง ครับผม
ขอบคุณนะครับสมาชิกทุกท่านวันนี้ทะลุแสนและที่มอบกำลังใจให้กันนะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์
ครับผม
CHANAVEE เข้ามาผมก็จะไปนำเสนอเรื่องราวดีๆต่อไปวันนี้ผมกับพี่ขาวจบอยู่ที่วัด
สว่างอารมณ์ครับ
นะฝากไปด้วยนะครับถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป CHANAVEE นะครับแล้วคราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวดีๆอะไรอีกติดตามกันวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เขาครับ โอ้โห มีน้ำมนต์ออโต้อะสุดยอดเอาดิแล้วเนี่ยโอ้พระทำเอง
<laughs> ทำครับ
พระธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแต่นี่พระธรรม
<laughs> ครับ
แล้ววัดสะอาดนะพี่
<laughs> สะอาดสะอาดครับ
โอเคมากๆเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อ ว่ามันจะมีจุดแบบนี้ได้อะ
ครับ
ถ้าลองวัดติดถนนนะวัดแตก
ใช่ครับ
พี่